สวัสดีครับพบกับบ้านดอนฟาร์ม Official ครับผม มาอีกแล้วครับ มาจับกุ้งอีกแล้วครับ กับอาชีพคนเลี้ยงกุ้งคนจับกุ้งครับ วันนี้มาจับกุ้งบ่อข้างๆบ้านนะครับ
จะจอจานก่อนแล้วทีเนี้ย
วันนี้ไม่ได้ขายปากบ่อครับผมไปแพทั้งหมดครับทั้งกุ้งขาวทั้งกุ้งก้ามกรามครับ ไม่มีพ่อค้ามาซื้อครับ ต้องไปแพ ไปมหาชัยทั้งหมดครับ ตอนนี้ช่วงแรกก็กุ้งขาวขึ้นมาก่อนครับ กำลังมาอีกรอบครับผมมาอีกเที่ยวหนึ่งกุ้งเริ่มทยอยมาเลยครับเพราะว่าน้ำเริ่มใกล้แห้งแล้วครับ น่าจะแห้งใกล้แห้งหมดแล้วครับใช้เครื่อง2ตัวครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกุ้ง กล้ามไม้ยังไม่รู้ครับตอนนี้ช่วงแรกๆนี่มีมาแต่กุ้งขาวเขา กุ้งขาวไม่ได้เกาะพื้นครับมันล่อง กุ้งขาวจะเข้าประตูก่อน กุ้งกล้ามน้ำใกล้ๆแห้งถึงจะมา
ไปเอาเขามาไป
ช่วงแรกๆไม่มาแต่กุ้งขาว
ถ้ามาหลังก็ซื้อพี่ต้องถ้ามาเร็วก็ไม่เป็นไร
ของอีโก้บลา
ถ้าเรากลับเร็ว ถ้าติดเช้าก็
แต่เองไปอยู่ที่ไหน บ้านใหญ่ที่หาบ้านเนี้ย ขนาดที่ว่า จับบ่อย ใหญ่ที่หา มาหรือไง ไม่ใช่มาไม่ใช่มาไม่ใช่มา จับนานยังไง
จะบอกใคร
แห้งแล้ว
ไม่เบิ่งเหรอเมื่อไหร่อ่ะ
จับแบบ7
ไม่เห็นรู้เรื่อง ปล่อยใหม่แล้วเหรอ
ก็เรายังนึกอยู่ว่า เอาไอ้พัน ตักดิน
วันนี้ไปแพทั้งหมดนะครับไปมหาชัยทั้งหมดเลย ก็กุ้งมันไซส์เล็กครับกุ้งขาวประมาณ150ตัวได้ครับก้ามกรามเนี่ยตัวผู้นี่ก็30กว่าตัวได้มั้งครับตัวเมียนี่ก็40-50ตัวโล กุ้งไซส์เล็กพ่อค้าเลยไม่เอาเราต้องไปมหาชัยครับ ไปขายแพอย่างเดียว เสียงรถเครื่องมาอีกแล้วครับ มาอีกรอบหนึ่ง กุ้งมาทีสองเข่งครับ น่าจะใกล้แห้งแล้วครับ
เจ็ดไร่ เจ็ดไร่ แล้วนอนตั้งเยอะ นอนตรงนั้นตั้งเยอะ
เอาแล้ว จบแล้ว
กล้ามเริ่มมาแล้วครับ มันไปเที่ยวอยู่เพิ่งจะมา กล้าม ตอนแรกกุ้งขาวล่องก่อน นี่ครับกล้าม ตัวผู้ประมาณ 20 กว่าตัว 20-30 ตัวโล ตัวผู้
ออกแล้วมันมาวางใหม่เลยใหม่ยาก
นอนมันกลับบ้านแล้ว
หาวไปหลายเที่ยวนะ ไปนอนบ้านมันนอนไม่ได้ วานมาเล่นมากวน เออ มันจะนอนนะ พอง่วงมันก็จะแหงนดูแต่หลังคา แหงน แหงน แหงนดู แหงนดู แล้วกลัวไอ้กุมารมาเล่นใหญ่ทีนะ ไอ้เนี่ย ทีนี้นอน มันจะแหงนดูอะไร แม่งแหงนดูทุกซอกทุกมุม
เราว่ามันจะขึ้นทางนี้เนี่ย ก็ต้องขุด
มันไม่พ่อแม่มัน
เออ
ไม่ใช่ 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 ไม่ทันหรือไม่ทันมันไม่นั่นหรอก เพราะว่าเวลาเขาเขียนนะ 7 โมงใช่ไหม ใช่ รถ 7 โมง ใช่ ถ้าเราไม่ทันเดี๋ยวเราก็วิ่งมาส่งมาตรงโคกโพนะ
8 โมงครึ่ง
ให้มันช่วยเหลือตัวเองให้มันรู้ความ มันกินเห็นไหม มันว่ามันไม่มาแล้วมันไม่ให้กัน เอามันไป
<laughs>
ใคร
ใคร
ว่ากินก็ได้ โอ้ย มันติดอยู่แล้วแหละ ไงเขาเอาเงินไว้ก่อนแหละ เขาไม่มาให้ปล่อยเด็กเข้าไป ไม่ปล่อยออกมาหรอก
บ้าได้ไงไปสอบ
นั่นไง มันจะแจกไง
ถ้าสอบติดก็หาค่าเทอม ถ้าสอบไม่ติดมันก็ไปนู่น
ใคร เอ้า ยังไปอยู่กับเขาเหรอ อ๋อ ก็เห็นลุงพลไปส่งทุกวัน เห็นลุงพลไปส่งทุกวัน ก็เลย
ยังไม่มีใครออก อาทิตย์บอก
ขาย
เราก็เลยคิดว่าเขาทางนู้น
แค่นี้คุณหญิงโซดาคนเดียวก็งี่เง่าตายห่าแล้วนะคิดว่า
เขาไม่ได้นั่นแล้ว
เดี๋ยวบอกโซดาให้น้องนั่งตักมันหน่อยดิ
ได้เลยถ้าไปขึ้นถ้าไปทางบ้านดอนเต็มค่ะ <laughs> เพราะตอนนี้เด็กบ้านดอนก็มาขอขึ้นรถคนทางนู้นแน่น
ไม่รู้บอกมาแล้วว่าถ้ามันจะไปเรียนนะมันต้องจองรถได้แล้วเพราะมันจะเปิดเทอมแล้วนะ
คือว่ามัน เพราะว่ามันเต็ม นี่ก็เดือนนี้ไอ้นั่นก็ไม่ไหวคนบ้านดอนนะตรงนั้นนะ
ไม่เป็นไรเด็กมันไม่ไปไหน
ก็มา ไม่ใช่คือว่ามันแน่นโอ้ใจมันแน่น
เพราะดีทีว่าเพราะไม่ได้ไปทำงานแล้วปีใหม่
ไป
ไปแล้วมันมาขึ้นรถช่วง
ไป มันออกไปแล้ว
ออกไปแล้วนะ
ยังไม่ได้พัฒนาไปคนคิดว่าจะไปที่ว่าออก
ได้อะไรกินข้าวได้กินน้ำตาล
รถเรานะไม่เต็มหรอกปีหน้านี่เด็กออกเป็น10
ข้าวเล็ก
คนเด็กมันรับบ้านดอนตอนนี้มันเต็มเพราะว่า เด็กบ้านดอนไอเด็กที่บ้านดอนมันจะมาขอขึ้นของเราบอกนั่นขึ้นของเราว่ารถมันเต็มมันแน่นมากไปไม่ไหว
อัดตะดิ
ใช่
เด็กๆนั่งแน่นมากมันอึดอัดมันเบียดกัน
ตอนนี้พิษมันก็เลยต้องวนไปตรงนู้นน่ะตรงโค้ง
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องบ้านดอนฟาร์ม Official ครับผมบ้านดอนฟาร์ม Official ครับผมอาชีพคนเลี้ยงกุ้งจับกุ้งก็อย่างนี้แหละครับผมพอเย็นมาค่ำมาก็ออกทำงาน5 ทุ่มก็หมดแล้วมั้งประมาณเนี้ยช่วง5 โมงเย็นถึง6 โมงนี้ก็เริ่มออกทำงานแล้วครับกลางวันก็นอนครับผมอาชีพจับกุ้งครับ วันนี้ไปแพมหาชัยนะครับไม่ได้ขายปากบ่อครับ กุ้งไม่ได้ไซส์พ่อค้าไม่เอาครับ
โอ้ยมันเด็กม.1เล็กๆไม่ใช่เด็กอนุบาล
เฮ้ยปลาตะเพียนเว้ย
เฮ้ยมีปลาตะเพียนเว้ ย บางคนพ่อแม่ก็ไม่อยู่จริงนะเด็กเออเกินอะไรเกินนะเออก็อยู่เรียนประจำน่ะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่รักเรียนประจำมันใช้เงินเยอะจะตายนะ
เยอะดิ
เออ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ยายทุกอย่าง เรียนประจำแพง
ไป ทำลูก